เอานะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด Action นะฮะ ซึ่งผมก็ใช้โปรแกรมนี้ในการถ่ายคลิปนะครับ ขั้นแรกเข้าไปที่เว็บเลยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหกดที่นี่เลยนะฮะ แล้วก็รอนะฮะ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่แบบง่ายนะฮะ ให้คุณรอนะฮะ ไม่ต้องไปกดอะไรมานะฮะ ให้รออย่างเดียวนะฮะ ถ้าคุณกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ซึ่งผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ผมให้ไว้ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็ให้คุณไปที่นี่นะฮะ ที่คุณโหลดด้วยโหลดมาคุณก็แตกไฟล์ธรรมดาเลยนะครับ คุณก็แตกไฟล์ธรรมดามันก็จะได้อันนี้มาฮะ ขึ้นมาแรกๆเลยนะฮะ รับรองว่าใช้ได้นะฮะ แบบกระทัดรัดเลยนะฮะ แค่นี้นะฮะ นะครับ แค่นี้นะฮะ ง่ายง่ายๆเองนะฮะ ครับคุณก็ต้องรอไปนะฮะ ซึ่งคอมผมมันกากนะฮะ นี่ฮะ คุณก็ไปปรับอะไรเองแล้วกัน ผมก็ยังไม่ชำนาญกับโปรแกรมนี้มาก ผมก็อัดแต่วิดีโอถ่ายแค่นี้ อันนี้ผมรู้แค่เบื้องต้นก็นี่ฮะ ถ่ายหน้าเดสก์ท็อปนะฮะ อันนี้ก็ถ่ายเกมนะฮะ ตอนคุณเข้าเกมไปมันก็จะขึ้นมุมขวานะฮะ อันนี้ก็จะอัดเฉพาะที่พวกเราที่เรา mark ไว้นะฮะ นะแค่นี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณนะครับ